สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ วันนี้นำเสนอรถที่ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด rare item สุดๆครับ กับ Kia Grand Carnival สองจุดสอง SXL นะครับ ตัวท็อปสุดซันรูฟครับ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์เจ็ดหมื่น กว่ากิโล ในตลาดนะครับ ขายกันอยู่ประมาณล้านแปดถึงล้านเก้าเพื่อนๆ วันนี้ทางร้านของเราจัดไปในราคาพิเศษครับหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ โอ้โหครับ ลองเปรียบเทียบได้เลยครับ รถมือเดียวป้ายแดงไมล์เจ็ดหมื่นสีดำสวยใส ประวัติครบเอกสารครบสมบูรณ์ครับ สวยๆ แบบนี้พลาดไม่ได้ครับ ใครที่มองหารถ วี ไอ พี นะครับ รถตู้อเนกประสงค์ที่ต้องบอกว่าเป็นที่ชื่นชอบนะครับสำหรับผู้บริหารนะครับ แล้วก็คนที่ในส่วนของการใช้งานที่บอกว่าออปชันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ล้นที่สุดแล้วนะครับ มีความหรูหรามีระดับที่สุดของที่สุดแล้วครับ กับคันนี้ Kia Carnival ครับ ใครสนใจตัวปี สิบเก้า ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รีบจองมาครับ จองผ่านร้านเพียง สามพัน บาทครับ หรือว่าจะนัดหมายมาดูที่รถนะครับ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ รีบด่วนครับ อย่ารอช้าครับ ที่อื่นแพงกว่านี้เยอะเลยครับผมไปเปรียบเทียบได้เลย ใครสนใจคันนี้ช้าไม่ได้ครับ โทรมาก่อนครับที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับด่วนๆครับ